พาเพื่อนๆมาเที่ยว Mega Plaza สะพานเหล็กแต่เรามาช่วงเย็นดูท่า
อ่า
pose ดิ อือหืออะไรอ่ะ
เออ ฝั่งเคป๊อปก็มี วงนี้ LE SSERAFIM รู้จักปะ
นี่ผมเพิ่งบอกว่าไอซีรีส์เนี้ยแม่ง detail มันดีมากเทพนาจาไง
อ๋อผม อ๋อผมไม่เคยดู
ภาคแรกมันโคตรสนุกเซล่านี่ pose ก็เป็นอย่างนี้โอ้โหงานแม่งสวย สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang เอาคุณหลบหน้าไหม
ไม่ไม่ดูดูของอยู่
อ๋อเออ
<laughs> น่าสนใจช่วงนี้ของใหม่เยอะน่าสนใจเยอะ
เออพาเพื่อนๆมาเที่ยว Mega Plaza สะพานเหล็กแต่เรามาช่วงเย็น
อ่า หลังหกโมงได้อะไรบ้างภาคสองนะฮะ
เดินตอนเย็นภาคสอง
ใช่เดี๋ยวตอนเย็นภาคสอง
เออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีของใหม่อะไรยังไงตรงไหนบ้างร้านที่เรากำลังจะไปพาเพื่อนๆไปดูวันนี้บอกเลยว่าของใหม่เข้าตึมเยอะมากเออและอีกร้านหนึ่งก็คือของเซลล์เต็มเลย
จริง แน่นอน แต่ก่อนจะไปครับกด subscribe พวกเรานิดนึงนะครับเป็นกำลังใจพวกเราเดินเที่ยวเดินหาของกันหน่อย
ทำแล้วก็ไปลุยพร้อมพวกเรากันได้เลยไป
ไป
อ่ะมาเดี๋ยวเราแวะเข้าไปดู Dream Toys หน่อยดีกว่า
เออไม่ได้แวะนานแล้วนะ
มีอะไรใหม่บ้างครับพี่วันนี้
งานแบนเพโต้ตัวคลาสสิก
เฮ้ย ไอ้กล่องกล่องเท่าไหร่พี่ กล่องหนึ่ง
เอาเลยเหรอเฮ้ยไม่ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเหรอ
เอา <laughs> อันนี้คือแกนดิสต้า
อ่าแล้วทำไมอยู่ถึงอยากได้อ่ะ
ไอ้ซีรีส์นี้มันมันค่อนข้างทำดีนะแล้วก็ตัวสเกลเขาค่อนข้างใหญ่
อ๋อ อ่างานแกลิต้าเราเชื่ออยู่ละปกติเดินแกลิต้าไปหลายทีไม่เห็นอยากได้
เออ เอ้ยผมชอบท่า pose ปล่อยพลังไง
ตัวนี้เหรอ
เออ
ยังไม่ทันอะไรเลยเสียตังค์แล้ว
ยังไม่ทันเดินอะไรเลย
เออยังไม่ทันเดินอะไรเลย
เออ นี่แต่น่าสนใจก็มีนี่ด้วยนะไอเนี่ย Glitter and Glamour ตัวเนี้ย
อันนี้จากเรื่องอะไร
ไอนี่ไง
กันดั้มกันดั้ม
กันดั้มซีด
อ่า
เออจริงๆมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เขาเป็นสูตร
ตัวตัวขับเหรอไพลอตเหรอ
เออใช่อันนี้เป็นชุดแบบเหมือนไปเวทมันเจ๋งนะลายนี้
อ่า จริงๆหลังๆมาเนี่ยผมเห็นแบบตัวละครผู้หญิงจากเรื่องซีรีส์กันดั้มค่อนข้างเยอะนะออกมา
เยอะแล้วเป็นซีถ้าเป็นซีรีส์ของ Glitter and Glamour นี่ผมว่างาน detail แม่งดีแล้วมีน้องบันนี่อะไรเนี่ยดูท่า
สวยงานสวย
pose ดิ อือหืออันนี้เหมือนกันอันนี้อันนี้ก็เพิ่งมาใหม่
เออ อันนี้ซีรีส์ Matchmaker
Matchmaker มันจะเป็นแบบเหมือน pose คู่กันอ่ะ
อ่าใช่ชื่อก็บอกอยู่ Matchmaker
อ่า โกลเด้นโกลเด้นคูดกับจอมันบู
อ่าใช่แล้วเป็นเป็นตัวอะไร
เออเดี๋ยวมันจะมี อ่าโกฮังกับจอมันบูอีกร่างหนึ่งแล้วก็ไซยะสามแต่จริงๆก็ตั้งเฉยๆก็ได้นะแยกเดี่ยวๆแล้วแต่ว่าแบบใครชอบอะไรเงี้ยเออ
ใครชอบโพสไหนนะหน้าตาเหมือนแตงกวาเลย
อันนี้อยู่หน่วยกีนิว
อ๋อ
เออเนี่ย เขาจะมีครบอย่างเงี้ย อันนี้ซากาโมโตเดย์
ใช่ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้สากาโมโตะเริ่มมีของ
นี่นี่มีหลายตัวเลยนี่มีมี
เนี่ยเนี่ย ลู
ลู่
ลูเออลู
เออน้องเขาชื่อลู่
ใช่
มันเป็นซีรีส์
ไวไว
Vibration Star เออเป็นพวกแบบ
ไวใช่
action ท่า pose เนี่ยโอ้โหกล่องมาเรื่อยเลยฟิเลนอ่ะ
เป็นอะไรมีสองตัวเลย เออ
อ๋อนี่มันมาแบบครึ่งตัวเว้ย
อ๋อเหรออ๋อเป็น
เออนี่ไงเป็นบัสอะเออ
เรียกว่าบัตได้ไหมเออตัวหลักสองตัวที่เราเห็นบ่อยๆอ่ะอืม
เออ นี่ใครเป็นติ่งน้องนะรีบมาจัดอันนี้อันนี้อันนี้ที่วางโทรศัพท์ลูฟี่
ใช่เป็นนิกาวางโทรศัพท์
เออ
อืมเฮ้ยดีนะเพราะผมนานๆทีจะเห็นแบบของบันไดเขาทำเป็นนี้ออกมา
เออ เป็นเดสก์ท็อปนะเหมือนพวกเดสก์ท็อปเออไว้วางโทรศัพท์ได้อะไรเงี้ยอะไรอ่ะ
อืมเป็นเดสก์ท็อปใช่ ฝั่งเคป๊อปก็มีวงนี้ LE SSERAFIM รู้จักป่ะ
อ๋อ LE SSERAFIM เออ
เออ วงเคป๊อปวงเคป๊อป
เฮ้ยผมชอบวงนี้
ใช่ชอบใช่ไหมคล้ายๆตลับแป้งปะนี่ไงเขาเป็นอย่างนี้
แล้วก็มีน้อง
เออ
เออ
เป็นเวทีขนาดย่อมโอคาจูนัมเบอร์เอท
ไอเป็นน้อง ตัวไหน ไอเนี่ยพันเจ็ดโอ้โหดู
ราคา
detail ดิดูภาพโปรโมทของเขาเลยแล้วก็มีมีแบบพวกนารูโตงนารูโตะก็มีนะเนี่ย
อ่านารูโตะ Vibration Star
อันนี้อันนี้เรื่องอะไรนะ
อันนี้เรื่องไอ้นี่ Blue Lock
อ๋อบูล็อก
เออ Blue Lock การ์ตูนการ์ตูนฟุตบอล
ฟุตบอล อันนี้เป็น ดับเบิลยู ซี เอฟ
ใช่ครับ
ใช่
ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดพันกว่า
อ๋อ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้
อืมใช่เพราะว่าอันนี้ไม่ได้กล่องล้วนๆเลย
อ่า เออเป็นกล่องน้ำตาลอยู่เลยดับเบิลยูซีเอฟ
ใช่พันผมว่าคุ้ม อืม
ของแก๊งหนวดดำ
ห้าร้อยสามสิบห้าบาท
ห้าร้อยสามสิบห้า
ห้าร้อยสาม งาน detail โอเคด้วยนะ
ถ้าใคร
โอ
เล่นเกมนี้ก็รู้จักกันดีนะพี่เกมเนี้ย
้
อืม
เกมอะไรอ่ะ
เกมเอาเนี้ยเอาเกมแมวเจ้าแมวแมวแมวมันเป็นแมวแบบว่าเหมือน Tower Defense อะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ถ้ามีนึกออก
ไม่เคยเล่นอ่ะ มันชื่อเกมอะไรชื่อจริงๆชื่อเกมอะไร
ผมจำจำ Battle Cat มั้ง
แคทอะไร Battle Cat ใช่
อ่า Battle Cat มันเป็นเกม
อ๋อ
Tower Defense นะพี่ ก็จะมีตัวแบบว่าขยายตัวใหญ่หน่อยก็จะเป็นตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่เป็นอย่างนี้นะ
อืม ใช่ เนี่ยผมชอบ
นี่ก็ซิล่ามีดิ
เออ ผมก็เลยบอกก็ซิล่าก็ซิล่าเป็นสวย
อันนี้ของใหม่พี่
หนึ่งเก้าหกห้าปีหนึ่งเก้าหกห้า
อ่า
โกฮังร่างแบบชุดเกซยาแมนเนี่ย
อ่าใช่
เพราะจริงๆเขามีหัวทองด้วยนะเนี่ยเนี่ยข้างๆไม่ไม่ใช่ไม่เปลี่ยนน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
มีให้เปลี่ยนเหรอ อ๋อ มีให้เปลี่ยนด้วย อ๋อ อีกตัวหนึ่งเลย
เออ
Undertale เนี่ยเรื่องเดียวเรื่องเดียวกัน
อ๋อนี่นี่มา
อันเนี้ยตัวเอก อันนี้ตัวเอก
นี่ตัวเอกเหรอ
ใช่ ใช่ตัวเอก
อันนี้ Matchmaker เป็นเซลล์แต่ว่าไม่มีโกฮัง
เอาตัวไอตัวนี้เจ้าคู่กับโกคังเหรอ
ใช่โกฮังร่างไซยะสอง
อันนี้เรื่องนี่
มาฮีโร่เออเฮ้ย
มาริโอ
detail จริงๆมันดูดีมากเลยนะ
ผมจะบอกว่า My Hero Academia เป็นอีกเรื่องที่น่าดูนะ เพราะว่าตัวละครทุกตัวมันมีเอกลักษณ์หมดเลย แล้วก็ซีรีส์สาวๆ
ผมนึก ผมนึกว่าอาสึกะเนี่ย
เออเหมือนกัน
เนี่ย
มองมันผ่านนึกว่าอาสึกะ
เรื่องอะไรไม่รู้แต่มันเป็นซีรีส์ของ Glitter and Glamour เนี่ยผมเพิ่งบอกว่าไอซีรีส์เนี้ยแม่ง detail มันดีมากมันจะทำเฉพาะ
อืม
character ผู้หญิงไม่ใช่เป็นแบบเป็นผ้าทึบนะไม่เป็นใสด้วยนะ
ฟ้าใสเออ
เออเป็น part ใสนะเว้ย detail ดีมากแล้วราคาแม่งไม่แพง
อืม ใช่ ราคาดี
เออ
อันนี้เขาก็จะบอก
เนี่ยคุณคุณดูสีสี detail กันไล่สีผมเขาเด็กเห็นไหม
อืม
detail แม่งดีมากนะ
ใช่ detail ดีอยู่
เนี่ยดู
<laughs>
วันพีซมันคือตัวอะไรวะ
ชื่อชิโนบุ
Grand Line Lady อ๋อมันเป็นซีรีส์เปล่า
The Grand Line Lady
Grand Line Lady เพราะข้างหลังมันมีนามิด้วย
เออ ใช่มัน <coughs> เนี่ยมันเป็นชื่อซีรีส์ Grand Line Lady นี่ไง มันมีมีหลายตัว มีตัวนี้ด้วย อันนี้ก็เดสก์ท็อปเหมือนกันปะ
โอ้ยอันนี้อันนี้หนัก
อืมอันนี้ไงเก็บ
อันนี้วางเก็บของในปากลูฟี่นิกะ
อืม
เศษกระจุกกระจิก
เออเฮ้ยแต่มันหนัก
หนักอยู่นะ
อันนี้อันนี้หนักเลย
Chainsaw Man Chainsaw Man
น้อง พาวเวอร์เป็นท่านอนท่านอนก็อย่างงี้
อืม คนดู Chainsaw Man จะชอบน้องคนนี้มากเลยอ่ะ
นอนอย่างเงี้ย พาวเวอร์
เออ
เออ
อันไหนพี่อันไหน
ไซบะเรียวกะ City Hunter ไง
City Hunter
เก่าหนักเลยอ่ะเออแต่ตอนนี้มันมีหนังของเกาหลีเอามาทำเป็นหนังภาพยนตร์ลงใน
อืม
Netflix โคตรสนุกโคตรสนุกเลยไปดูคือการ์ตูนมันเป็นการ์ตูนเก่ามากเว้ย
อ๋อเหรอเหรอ เรื่องนั้นอ่ะ อืม
การ์ตูนยุคพ่อเราอะรุ่นพ่อเราแปดศูนย์เก้าศูนย์อ่ะเออมีมีอุลตร้าแมนนะ
แปดศูนย์แปดศูนย์นิดนิดๆเออ อันนี้เป็นเจ้าพ่อโพสที่แบบหุ่นสวยมากนะ
โอ้โหหุ่นแบบ
หุ่นแซ่บมาก
แม่ง
เออ
โคตรโคตรกล้ามอ่ะโคตร
เอออืม จะบอกว่าซีรีส์เนี่ยน่าเก็บ
ไอซีรีส์นี่ของ Demon Slayer
แล้วคือตัวมันเยอะนะพี่ห้าตัวมั้ง แล้วมี
เออ
prop ให้มีอะไรให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปราสาทไร้ขอบเขตอ่ะกำลังมาแล้วนะ
กำลังมา Blue Eyes White Dragon ครับเวอร์ชันเป็นการ์ตูน
อ่าเป็นเมกาตูนเป็นซีรีส์เมกาตูน
เออนี่ ใช่
หน้าก็เป็นอย่างนี้
ก็ครับก็
จริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นทหารเทพยักษ์โอเบลิกอ่ะไอตัวนี้คือเทพนะ
ของ Figuarts ของใหญ่หน่อยอันนี้อิชิตาจิ
อิทาจิอิทาจิมันคือเพราะตอนแบบว่ากำลังจะปาดาวกระจายอ่ะ
แล้วตาเขาเป็นในวงแหวนด้วยนะอันนี้ลูฟี่
อันนี้ก็ฮี Hero Vibration ครับ
อันนี้งานขยับนะ
ขยับแบบ action figure เลยไหม
ใช่
อ่าพวกข้อเออนี่ไงนี่ไง
เป็น action figure
ผมเห็นแล้วข้อมงข้อมือ
มีหน้าเปลี่ยนด้วย หมวกฟางมีสองอันเลย
การหายอันนึงเนี่ยเหรอ
ไม่รู้ น่าจะเอาไว้ใช้แบบอี
<laughs>
pose อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เซล่า นี่ pose ก็เป็นอย่างงี้ โอ้โห งานนั่งสวย
สวยจริง
โคตรสวยปะ
เอาเลยไหม Nope.
ไม่
<laughs>
ถ้าเปิดเปิดปุ๊บมันก็ต้องมีครบ จริงๆก่อนหน้านี้มันจะมีพวกของเป็นตัวเอกอะพวกอามูโรมีชาอะไรเงี้ย
ใช่
มันหาไม่ได้แล้ว ราคามันดีดไปไกลมากแล้ว
เออโอ้ไรเดอร์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่มันคือไรเดอร์อะไรอะอันนี้อันนี้ไรเดอร์อะไรพี่
มาไรเดอร์กีดครับ แต่ว่าอันนี้เป็น
อ๋อไรเดอร์กีดมันอีกร่างเหรอ
ของไทคูน
อ๋อ
เป็นร่างบูจินซอส แต่ว่าอันเนี้ย
อ๋อ
ตัว buckle จะเป็น พี ดี เอ็กซ์ Premium Bandai
อ๋อ นี่มีเสียงนักแสดง
ใช่
โอ้ดีเหมือนกันนะ
เอ
แล้วก็
อปกติ ดี เอ็กซ์ ธรรมดาจะไม่มีเสียงไง
ไม่มีเสียงนักแสดง
อ๋อ
เป็นเสียงเป็นเสียงเอฟเฟกต์เฉย
อันนี้จะเป็นฟีเวอร์ครับ จะเพิ่มลูกเล่นขึ้นมาก็คือล็อกสล็อตได้
อ๋อ นี่อีกร่างหนึ่ง
ใช่ครับ อันนี้ร่างสุดยอดของมัน
เฮ้ยมันดูมันก็ดูเท่ดีว่ะไอ้ไอ้นี่มันเรื่องเก่าแล้วนี่ใช่ไหม
ๆอืม
ใช่ครับเรื่อง
ใช่
ในกล่องนี้จะได้อะไรบ้างครับพี่
ที่แปลงร่างของเขาชื่อว่าทิกาซอสครับทิกาซอสเซนไตลิงเซนไตลิงก็คือเป็นของรุ่นพี่นี้
อ่า ออกกับสีแดง สีเหลืองแล้วก็
สีสีน้ำเงิน
สีฟ้า
ตัวผู้หญิงเป็นสีดำ
อ๋อ ผู้หญิงสีดำเหรอ
โอ้ย เอ้ยฉีก
ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่สีชมพูอ่ะ
ฉีก ปกติปกติ stereotype ของพวกเรื่องพวกนี้นะ
เออ
ต้องเป็นสีชมพูเดียว
มันต้องเป็นสีชมพูแกะออกมานี่ตัวใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ผมว่าใหญ่แน่สิบห้า
ใช่ครับ
อันนี้คือรวมร่างกันแล้วใช่ไหมครับ
สิบหกเซนได้
ใช่ครับก็คือ
อ๋อนี่ไงคือแม่งเป็นอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อนี่คือแยกมา แยกมาสภาพก็อย่างนี้
เออ เออแยกมามันก็เป็นแมงนู่นแมงนี่เออ
ใช่ไหม อ่าพอรวมพอรวมก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็คือแมลงใช่ไหมคอนเซ็ปต์มันคือแมลง
มัน ใช่ครับมันมันคือแมลงครับ แล้วก็เป็นพระราชา
อ่า
ไอ้พวกของเล่นแปลงร่างอ่ะแล้วประกอบร่างเนี่ยผมทึ่งกับ
อ๋อ
mechanic มันมากไง
ใช่เหมือนกัน
เออเพราะพวกญี่ปุ่นมันคิดมาแบบ
คิดดีอ่ะเอาจริงอ่ะของเล่นประมาณเนี้ยมันคือเสน่ห์ยุคเราเลยนะ แบบของเล่นที่ยังไม่ไฮเทคมากอ่ะกำลังจะไปไฮเทคอ่ะเนี่ยคนแล้วคนจะชอบเก็บเยอะสังเกตดูเวลาพ่อแม่เราจะกรี๊ดอะไรกันอย่างนี้บ้าง
เออ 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 อ๋อ นี่ทารันทูล่า
อ๋อ ตัวเดียวเลยโดดๆเลย
แล้วมันเอามารวมร่างกันได้ไหมแบบ
ได้
โอ
นี่ไงพี่เอามาโลล่าแล้วเป็นอย่างนี้
้ โอ้โห ยิ่งอลังการครับใหญ่
เออโคตรเท่
โอ้โดมาเทอร์
ลงมาเถอะ
อ่า
เออ
แต่ว่าขบวนการเนี้ย สีชมพูเป็นผู้ชาย
สีชมพูเป็นผู้ชาย
สีเหลืองเป็นผู้หญิง
เออ
อันนี้ผู้ชายอ่ะ
ใช่ครับ แต่ตัวสูงที่สุด
<laughs> เออ แต่ตัวมันเพียวมากเลยนะ
มันเท่เว้ยมันเท่เว้ยของพวกของคลาสสิกที่นี่ก็ยังมีนะ
อ่าไรเดอร์ไฟไรเดอร์ไฟ
อะไรเรือไฟ
อันนี้จะเป็นงานรีเจน
เออ
อันเนี้ย
อันนี้ริวคี
ใช่ผมเก็บผมเก็บลายนี้แหละ ผมมีไอ้นี่นะไอ้ Candy Toy ครบเลยนะ
คือจะมีการ์ดแถมให้สี่ใบ ก็คือเวลาเรารูดการ์ดออกมาแล้วอะ
อืม มันก็จะมีเสียงด้วย
มันก็จะมันก็จะมีเสียงแบบว่าเล่นเสียงให้เลยก็คือ Final ไอแอคเวนกับ Final Win
อ่าใช่ เพราะในเรื่องอ่ะเวลามันจั่วการ์ดออกจากออกจากออกจากไอ้การ์ดแบงล่ามันจะมีเสียงด้วยฟึ่มออกมาแล้วก็ใส่
ใช่มันต้องใส่
นี่
สี่ร้อยเก้าบาท
สี่ร้อยกว่าบาทต่อต่อต่อ
ต่อเซต
ต่อเซตด้วยนะ
อุ้ยเนี่ยเนซึโกะเนี่ย
คุ้มนะพี่
เอาไปเลยเนี่ยเนี่ย คุ้มเลย
อันนี้ในสโกะตั้งแต่เล็กยันโตเลยปะ
น่าจะใช่นะ
ใช่ผมว่าใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
คือใครชอบอิโนสุเกะนี่เอาไปเลยเนี่ย
เออจริง
ใช่ครับ แล้วก็มีอิโนโกะมาให้อันหนึ่ง
ไอ้นี่ไงไอ้ตัวที่มันอยู่ในภาคย่านเริงรมอ่ะไม่ไม่โหนี่โลโก้มันบัง
ใช่ครับที่แต่งหน้าเป็น
ที่แต่ที่แต่งหน้าเป็นตัวตัวตลก
เออที่มันแต่งแบบเกอิชาแบบเออ
เออ สี่ร้อยเก้าบาทย้ำอีกทีงานซอฟทั้งหลาย
สอบงาน soft
อ่า มีหลายมีหลายตัวครับ
อันนี้คุณรู้ว่าตัวอะไร
กิโลล่าปะ
เออ ภาคเอกอซิล่าเอิร์ธรู้ว่าปลาไหลสามหัว
แล้วงาน soft ตรงนี้ราคาไม่แพงเนาะ
ต่ำสุดอยู่ที่สองเก้าเก้าครับ
เที่ยวดีนะเอาจริงๆอ่ะดูดิ
ใช่ อืม
มันแค่แบบขยับได้นิดหน่อยอ่ะ
อ่าใช่เดี๋ยวตัวนี้ขยับขาได้ของผมขยับขาได้อืม
งาน soft จริงๆมันมีคนสะสมเฉพาะงาน soft พวกนี้ก็มีนะแบบเก็บแบบเยอะๆเลยอ่ะ
มีแล้วมันไอ้พวกเนี้ยอยู่กันไอ้พวกนี้อยู่กันเยอะๆสวย
เออใช่เนี่ย
บอกเลยมันคือตัวแทนของคำว่าของเล่นวินเทจได้เลยดีๆได้เลยนะ
ใช่นี่นี่เดทอยา
อันนี้กันดั้มเหรอ
ไอ้ไม่ใช่ไอ้มันชื่ออะไรนะอยู่ในก็
<laughs>
เจ็ด
ซิล่าเนี่ยแหละ
เจ็ดจากพวก
เจ็ดจากกัวมีอีวาด้วยนะ
เออ เอ้ยมีวาด้วยเหรอ
ใช่ดีนี่นี่เหลือเดี๋ยวเหลือศูนย์สอง
อ๋ออันนี้ศูนย์สองนี่ขามอ่าขามโอ้โหมันดัดได้เนี่ย
ใช่ อันนั้นมีนี่ด้วยเนี่ยมียันมี
ไฟ
เฮ้ย
มีไรเดอร์ไฟด้วย
อันนี้เป็น
ไรเดอร์ไฟตัวนี้สวยนะ
อันนี้เป็น
เออ
action ครับ เป็นงาน soft action
นี่
เหมือนขี่มอไซค์เลยต้องหามอไซค์มาขาย
ไม่ คือท่าเนี่ยคือท่า pose ประจำตัวเขาเลยเว้ย
ใช่ครับถ้า
ใช่อืม
ก็วันนี้สำหรับดีมทอยก็มีพวกของใหม่ที่มันเป็นงานแบนเทสโต้ตรงเนี้ยเนี่ยเต็มเลยมาลงใหม่แกงตรงเนี้ยเนี่ยมีสิทธิ์แบบแป๊บเดียว
อืม ใช่ใช่ใช่ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ไปก่อนจริง
เผลอๆพวกเนี้ยไอ้โงกุลเนี่ยอาจจะหมดแล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์
ๆย้อนกลับไปดูตอนตอนต้นเทปไม่พูดอะไรเลย
พุ่งไปเลยและสินค้าเริ่มต้นที่สี่สิบเก้าบาท
โอ้โหบ้าไปแล้ว ยุคนี้พูดจริงกับยุคนี้ของเล่นหาราคาดีไม่ได้นะแต่ผมอยากได้ตัวนี้สังเกตร่างร่างไอ้เนี่ยร่างแบบปลดปล่อยนั่นแล้วอะขึ้นบันไดเลื่อนมาเจอเลย
<laughs> เออ ใช่รีบๆหน่อยนะของใหม่ผมว่าแป๊บเดียวแม่งหมดแน่นอน
ร้านแรกเลย หมดแน่นอนใช่
อ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูร้านอื่นก่อน
อ่ะมาเราเดินมาร้านคนรู้จักใช่ไหม กำลังเขียนเลยกำลังเขียนราคาเลย
เออกำลังเขียนออเดอร์ไปอันนี้เป็นเป้เหรอ
ออกกระ ออกกระเป๋าเป้
กระเป๋าน้องดีมู สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาทมอลลี่สเปซ
เออเหลือสามร้อยห้าสิบเห็นปะสามร้อย
สามพันห้าตอนนี้สามพันห้าอันนี้เวอร์ชันสอง
ลงมาเลยราคาช็อปแล้วนะ
หมากกะลองจาก สามพันเก้าร้อยแปดสิบบาทเหลือ สามพันสามร้อย บาทเวอร์ชันสองด้วยอ่า
อ่า
สามพันเก้าร้อยแปดสิบบาทเหลือสามพันสามร้อย
ใช่
บาท
ถ้าเจอถูกกว่านี้มาเตะพี่เม้งได้เลย
เอ้ย นาจาอันนี้เพิ่งเข้าเลยเข้าโรงเทพนาจาไง
อ๋อผม อ๋อผมไม่เคยดู
ภาคแรกมันโคตรสนุกโคอาล่าเก้าร้อย
ชินจังชินจังคนละชินจัง
นี่ชินจังกับฮิมาวาริอันนี้คืออะไรพี่วี
น่ารัก
อ่า เป็นรอยัลมอลลี่จะเป็นเซมิเซรามิก
ตัวเล็กสีชม
ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
จะมาสุ่มสี
ไม่ไม่สุ่ม อันนี้เลย ตัวนี้เลย
อ๋อเป็นตัวนี้เลยอ๋อเขาทำเหมือนวัสดุเซรามิกไง
ใช่ เป็นเซรามิก
เป็นเซรามิกจริงๆเลยเหรอ
เป็นเซรามิกเลย
อันนี้ก็ตกแตกเลย
อ๋อ
น่าจะ
ลอง
อ่ะงั้นลองสักที
ยังยัง
มอลลี่ Back to the Future เสียดายไม่มีรถมิสเตอร์โบน
หลอกโค้งเหรอ
ข้างหลังเป็นนาจานะ
อ๋อข้างหลังนาจาแล้วตัวตัวเนี้ยเทพสามตา
องค์เทพสามตาละมาดลใจ องค์เทพสามตาละมาดลใจ
พี่พัชชาถ้าดูอยู่มามา collab ได้นะครับ
ถอดหน้ากากได้ตามคอนเซ็ปต์ของเอเอเอมิสเตอร์โบนอ่ะ
ใช่ของมิสเตอร์โบเขา
มีหน้าเปลี่ยน
อ๋อมีหน้าเปลี่ยนด้วยอ๋อ
อ๋อ
ใช
หน้ากากของหงอคงเหรอ
่
อ๋อหมวกเปลี่ยนได้ด้วย
อันนี้จะบาร์บี้
งานบาร์บี้ของของบ๊อบมาด
เออ เอ้ย detail ดีนะ
detail ดีพี่ detail ดีอยู่
เออ detail ดีโคตรอลังเลย
ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนเฮ้ยสวย
โคตรสวยเลย
เฮ้ยแล้วพี่ดูเพจดิเขาชอบเลย
ใครชอบโบอานี่แบบบึ้มบึ้มลุ่มลุ่มเลยอ่ะ
มันจะผสมแบบคอนเซ็ปต์ของศิลปะนู่นนี่เข้าไป
อืม
เดี๋ยวเดินถ่ายฝั่ง
เพิ่ม
อ่
นั้นให้หน่อย
เออ
า
นี่
โอ้ยทำเป็นเล่นสวยแบบ stun เลยอ่ะ
โหสวยมาก
พี่ดู detail งูดิดู detail งูความแบบ
เกล็ดงูนี่แบบ
ความแบบเกรดเขาอ่ะเออ
สีนี่แบบนี่สะท้อนแสงนี่มันเหลือบด้วยนะเนี่ย
อันนี้ ใช่มันเหลือบ
เนี่ย
อื
detail แบบอืมแล้วดู
ม
base เลยผมชอบ base มากมันมีความแบบคลาสสิกอ่ะ
อ่ามีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นเดิมๆเออญี่ปุ่นเดิมๆ
มีความแบบเหมือนวัดวัดญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออ
กล่องใหญ่ไหม
traditional ญี่ปุ่น
ใหญ่มาก
อันนี้ของ อันนี้ไคโดปะเนี่ย
ไม่ใช่
<laughs>
โอ้ดูดูไล่สีไอ้ไอ้นี่เนี่ยของงูอ่ะเออ
เออตรงผมเขาอะ
พี่วีบอกกล่องใหญ่มากพี่เม้ง
อืมสวย
สองกล่อง
สองกล่องเลยเหรอ
สองกล่องด้วย
ใหญ่มากด้วยฮะ
อันนี้คือหนึ่งต่อสี่เหลือตัวเดียวแล้วนี่ใคร
เหลือตัวเดียวด้วย
คอไปเลยคอไปเลย
ใครจะเอารีบเลย เรนโงคุกับอาคาสะ
เจ้าของร้านหนึ่งนะบอกว่า อันนี้คือดีที่สุดแล้วสำหรับคู่นี้ พี่ดูความ detail ตรงตรงฐานเขาดิ
เรนโงคุมีหน้าเปลี่ยนไหม
หน้าที่ใส่อยู่คือหน้าที่เป็นเลือดนะ
นี่ไฟไฟมันจะอยู่ข้างๆกันทำไมลุงยามาเขาตัวทีเดียวเลยนะ
เน้นฉาก
เนี่ยอ๋อนี่นาจานี่นี่นี่งานจริงเป็นอย่างนี้เอ้ยโหได้วะ
เฮ้ย ได้อยู่
หน้าเหวี่ยงมาก
มีร่างโตไหมมีขนมแถม
<laughs>
ไม่กล้ากินนะไอนาจาตัวเนี้ยในในในอนิเมะอ่ะ
อืม
ไอในแอนิเมชันอ่ะมันเป็นร่างโตด้วยด้วยนะเว้ยเวลาเขาปลดผนึก
เอาแบบขยายใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นเป็นร่างแบบผู้ใหญ่เลย
อันนี้ก็พวกงานแบบงานสโนว์บอลทั้งหลาย
ใช่ อันนี้กล่องร้อยแปดสิบบาท
อืม โตโตโร่โตโตโร่งานชอบถูกไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม
โคตรถูก เออ
คอใหม่นะ
อ่า ไอเดอะซาวเนี่ยคอเดอะซาวพี่
กล่องนี้แต่งเติมเรื่อยๆมีเติมตลอด
อ่ะเดี๋ยวนะนะ เดี๋ยวให้ดูซูมออกซูมออกนี่ซูมออก เติมจนกล่องจะพังแล้วอ่ะ
เออยุ่ยแล้วยุ่ยอีกเออ
เออยุยแล้วยุยอีกอ่ะ
นี่ปักกี้ก็มีนี่
อืม
สกอแพนด้า
ดูดิอันใหม่
โอ้โห
สกาเบล่านี่คอใหม่นี่เหลือเยอะมากนะมีเยอะมาก
เอออ่ะ นี่ power puff ก็มี
เออ
อ่ะใครอยากได้อะไรมาแล้วก็มาลื้อในกล่อง
มาลื้อเอาแล้วกัน มี
เอาจริงๆก็มีของใหม่เยอะแล้วก็ของเซลล์ด้วย
อันนี้คือขายหมดเลยนะบอกก่อนใช่
ขายหมดเลย
มันเขาเขาไม่ตั้งโชว์นะ
สเกลแบบพวกไอ้กล่องสุ่มเนี่ยเข้าเข้าเลยนะเข้าเลย
ก็ได้ได้ใช่ใช่ เอ้ย อีวานตัวนี้สวย
ของค่าย เจ เอ็ม
ผมโคตรชอบเลย
เออ
อืม
อีวานแกลลี่
อีวานว่ะ คือตัวไคจูมันเท่มากครับพี่ ผมก็ชอบ
ไม่มีหัวเปลี่ยนนะหน้าเปลี่ยนเออมีมีนักแบบเป็นตัวหน้าพระเอกอยู่ข้างในก็มีเว้ย
อืมมี เอ่อแบบเหมือนเหมือน damage ป่ะ feel damage หน่อยเออ
เอ อเออเท่เท่เท่
อันนี้คือลิซาดอนเวอร์ชันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไกลใจกันน้ำแม็กพี่ตัวใหญ่เท่าตัวตัวตัวใหญ่เท่าตึกอ่ะยูกิก็มียูกิก็มีอันอันนี้หนึ่งต่อหนึ่งใช่หนึ่งต่อหนึ่งเพราะตัวในเรื่องน้องมันก็ตัวเท่านี้แหละ
เออมีนี่นี่ หนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่า อ๋อ
อืมเซนิ
เซนิกาเมะ
อ่า
ไอลิซาดอน
อ่าใช่อ่า
ดับเบิลยูซี เอฟ อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเพิ่งเห็นลิซาดอนมันจะแบบว่าเป็นตัวนี้ใช่ไหมที่พี่เห็นอะแต่พอเขาพัฒนาร่างเป็นเมกาก็จะกลายเป็นตัวนี้ไป
อืม กูนึกว่ามึงจะมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิระยะโอ้โห
เอ้ยอันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็สวย
โอ้ยจิระยะเนี่ย
อืม
จิระยะมีหัวสองหัวเปลี่ยนเป็นหัวแบบหมวดเซียนกับ
หัวธรรมดานะ
หัวหน้าธรรมดาเออมีมีโมโมด้วยนางเอกกับพระเอกอ่า
อันนี้คือเขาเปลี่ยนชุดเหรอ
อ่าเป็นชุดไปเออลำลอง
ตัวนางเอกเขาพลังเขาเขามีพลังอะไรในเรื่อง
เขามีพลังเหมือนเป็นเขาเป็นเหมือนมิโกะเว้ยคล้ายๆเพราะว่าเออเหมือนพวกหมอผีเพราะว่าย่ายายเขาอะไม่เป็นหมอผีมันมียานเป็น
เขาเหมือนหมอผีอ่ะ มียาน
อ๋อ
หมอผีปราบผีเออ
เห็นผีอ่ะ
เป็นร่างทรง feel นั้นปะ
ใช่โอเคใครอยากได้อะไรก็มาที่ร้าน สี่จุดศูนย์ Collector ได้เลยมีทั้งของเซลล์ของใหม่
สี่ศูนย์ ใช่ ช่วงนี้ของเข้าเยอะเนาะจริงๆเราบอกเพื่อนๆก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่เนี่ย
อ่า
ประมาณเท่าไหร่
ทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งแล้ว
ใช่ทุ่มหนึ่งแล้ว
คือร้านดีมทอยมันมีของใหม่เยอะไง
งานบันไดอ่ะ งานบันไดงานแบนเพโต้อ่ะเยอะมาก
ร้านซ่อมเกมเนี่ยร้านลุงคนเนี้ยถ้าใครอยากเอาอะไรมาให้ซ่อมแบบมันลุงเขาเปิดดึกมาก
อืม
เออและร้านเนี้ยซ่อมดีมาก
ซ่อมไวด้วย
ซ่อมไวรอรับได้เลย
อืม อ่าตัวนี้เพิ่งเห็นใช่
ฟรีเซอร์ ของค่ายซูเมะ
อ่ายกเลยพนักเจ้าของร้านไม่อยู่อ่ะ
เออเอาเลย
<laughs>
ร้านเนี้ยก็จะมีแบบพวก
เมทัล บิว
Metal Robot เออ Metal Build งานพวกอะไรพวกเนี้ยแบบตัวใหม่ๆ
อ่า
rare ๆบางตัวแบบราคาดีมากร้านเนี้ยเออ
ใช่ ใช่ใช่ผมเคยนี่ผมเคยมาได้ไอ้ Super Robot ที่เป็นตัวจิ๋วๆที่เป็นแพ็คนึงอ่ะให้พ่อให้คุณพ่อมือสองสองร้อยบาท
เออ เออเนี่ยใครอยากได้อะไรก็แวะมาตรงตรงข้ามหมดกะลิทอยเออแต่ร้านนี้เขาไม่มีไม่มีแฟนเพจนะใช่
จงข้างหลังจะเลยทำได้เลยใช่ เรียกว่าร้านลับประมาณหนึ่งได้เออ
เออร้านลับกะลิทอยที่เขาแกะตัวสีทองโชว์ได้นะ
เยี่ยเหมือนรางวัล
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาออสการ์
เออเหมือนรางวัลออสการ์เลยพี่
เออ Mark สามเออเฮ้ยตัวใหม่
เออ
Mark สี่อย่าเปิดให้ทีตัวมันเป็นเหมือนชาสวารอฟสกี้เลยเว้ย
เพื่อนๆที่ขอมาแบบว่าให้ไปดูเกมให้หน่อยให้ไปดู Marvel Legends ให้ไปดู
เออ
อันนั้นนี้หน่อยอ่ะ
Marvel Legends มีหลายร้านเออ
รายเยอะมากแล้วก็พวกร้านเกมอ่ะก็ติดตามไปก็ได้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ซื้อเกมที่นี่บ่อย
วันนี้มีเพิ่งออกเลยคือ Breach
มอนฮันมอนเฮิร์นก็ช่วงนี้
เออ Mon Hunter
ช่วงนี้ราคาลดอยู่
โอเคก็ประมาณนี้อืมสำหรับวันนี้เรามาแบบเหมือนช่วงค่อนข้างเย็นหน่อย
ปิดหมดแล้วอืม ซัดเลย
ซัดที่ Dream Toy อย่างเดียวเลยเพราะอยากให้เพื่อนๆดูจริงๆว่าแบบของใหม่แต่ละอย่างมันมีอะไรบ้างเพราะว่าของดีๆทั้งนั้นเลย
อ่ะ ใช่หลักฐาน
อย่างผมมาได้มาปุ๊บเนี่ยผมก็ได้แกนทิสตาโงกุลมาเห็นเขากำลังแกะกล่องลังครับปุ๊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 บ
แต่เดี๋ยวไว้ก่อน จริงจริง
โอ้เรียบร้อยเลย
ทีมพอยเขาเพิ่งมีเซลล์ไปเจ็ดถึงยี่สิบแต่แต่เขาต่อโปร
อ่าแต่ว่า ใช่ต่อโปรจนกว่าของจะหมดดิจิไวดิจิมอนพวกงานแบนเพสโตงานเครนเพียบเลยที่ร้านดีมทอยเพราะฉะนั้นของลงมาใหม่เนี่ยมันจะหมดเร็วแต่นี่เขาคือเขามาวาง
Figure อ่า ใช่แล้ว ถูกต้อง
shelf ตอนเย็นแล้วผมเรามาพอดี
อ่า อ่า
จังหวะแม่งพอดี
ต่อเลย
เออพรุ่งนี้วันเสาร์วันนี้เราถ่ายวันศุกร์ใช่
ก็อย่างที่เราบอกว่าอยากให้เพื่อนๆมาทุกๆเสาร์อาทิตย์เนาะมามา keep update อะว่ามีอะไรบ้างไม่
เออ ใช่ใช่
ดูดูพวกเราแล้วก็มาก็ได้ส่วนอะไรที่คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ request ไว้รอก่อน
เดี๋ยวเราทำให้
ใช่เดี๋ยวเราให้แน่นอน
เดี๋ยวเราทำให้ฝากกด subscribe พวกเราด้วยนะครับว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็
ใช่กระดิ่งด้วยนะ
กระดิ่งด้วยลงข่าวสารใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับข่าวสารของพวกเราได้ทันท่วงทีเลย
Facebook นะครับ YouTube นะครับ Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ Follow ทุกช่องทางเพื่อความเคลื่อนไหวของพวกเรา
อ่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดี่ยวพวกเราพวกเราคือ Hobby Gang เจอกัน
Hobby Gang